สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับได้มีการทักผมมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะหา งานเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยี แต่ว่าไม่ได้มีประสบการณ์เนี่ยไม่ได้background เนี่ยมันทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบโจทย์ข้อนั้นนะครับ ก็ จริงๆแล้วอ่ะผมก็ ไวๆนะครับ ผมก็มีเป็น background คล้ายๆกัน ก็คือไม่ได้จบตรงสาย แต่ว่าก็สามารถหางานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมว่าเรื่องมันเป็นไปมาอย่างไงนะครับ ก็ background ของผมนิดนึงครับ คือผมเป็นคนที่ไม่ได้จบสาย computer science นะครับ แต่ผมจบสายmathematics หรือว่าคณิตศาสตร์นะครับ สิ่งที่ผมเรียนเนี่ยส่วนใหญ่มันก็คือจะเป็น theory จ๋าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้โค้ดเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น background ของผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยมี coding background เท่าไหร่นะครับ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนนะครับอะไรที่ทำให้ผมสามารถที่จะ หางานนะครับในสายงานนี้ได้นะครับ ก็คือว่า ผม take small steps ครับ small steps ที่ผม take เนี่ยก็คือว่าผม ทำการ take elective class นะครับที่ให้เริ่มเขียน Python นะครับในห้องฟิสิกส์นะครับ มากยิ่งขึ้น แล้วก็ take course machine learning เล็กๆ น้อยๆนะครับในเวลาว่างของผมนะครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของผมนะครับ พอผมเริ่มมาได้สักพักแล้วเนี่ยในelective ในมหาลัยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่พอครับ เพราะว่ามันมีแค่นิดเดียวครับ ผมก็เลย extend beyond that ก็คือ enroll เข้าboot camp ครับ software engineering boot camp นะครับของ Levagon นะครับของญี่ปุ่น ตัวนี้ก็คือจะเป็น boot camp ที่ 8 อาทิตย์นะครับ ก็ลง intensive ไปเลย เกี่ยวกับเรื่อง coding ว่า coding ยังไงตั้งแต่ data structure algorithm front end back end database นะครับ แล้วก็ deployment ต่างๆ testing นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น สิ่งที่ผมเรียนนะครับ8อาทิตย์ ตอนนั้นนะผมก็มีพื้นฐานแล้วในมุม software engineer นะครับตั้งต้น แต่ ตอนนั้นนะผมก็คิดว่ามันอาจจะยังไม่พอ ผมก็เลยลุยไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ก็คือว่า ผมก็มีการ enroll เข้า Masters นะครับที่ Imperial เกี่ยวกับ Data Science and Machine Learning คือผม explore ในด้าน Software Engineering มาแล้วแหละ แต่ผมก็เลยอยากรู้มาเพิ่มว่าถ้าลงลึกด้าน Data Science and Machine Learning เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็เลย enroll เข้า Master นะครับที่เป็น Imperial นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีวิดีโอนะครับที่ลงไปแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่า ผมก็สนใจด้านนั้นทำให้ผม explore ทั้งปีนะครับว่า Machine Learning เนี่ยมันมีสาย อะไรบ้างนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ สิ่งที่ผมทำที่ทำให้ผมสามารถที่จะได้งานนะครับ ก็คือผมก็มี internship ผมก็ระหว่างเรียนมหาลัยเงี้ยผมก็จะมี internship ระหว่างทางสมัครเกี่ยวกับด้าน data science หรือ ML นะครับไปเพราะว่าการที่เราสมัคร internship เนี่ย มันง่ายกว่ามากเทียบกับว่าเราจะสมัคร full time job นะครับ เพราะว่า ตอนพอเราสมัคร internship นะครับที่เกี่ยวกับด้าน tech เนี่ยเขาไม่ได้ จะมองหาคนที่มีประสบการณ์ หรือว่า standard ในการ interview เนี่ยมันไม่ได้สูงเท่ากับตอนที่เรา จะไปสมัครงานของจริงนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้โปรไฟล์มันดูดีขึ้นตอนที่สมัครงานนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คืออีก 2 อย่างเนี่ยก็คือว่า ผมก็ทำการ LeetCode ทุกวันนะครับทั้งการทำ LeetCode easy นะครับและ medium นะครับ ตอนนั้นนะผม ก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะสมัครสาย software engineer หรือสาย data science ผมก็ hesitant นะครับ แต่ผมก็ทำการทำ LeetCode ทุกวันนะครับ แล้วมันก็ ตอบแทนผมนะครับ ด้วยดีก็คือว่า ผมทำไปสัก 50 ข้อเนี่ยแล้วก็ พอผมสัมภาษณ์เนี่ยผมก็เจอ ข้อที่เป็นเกี่ยวกับ data structure and algorithm ในการสัมภาษณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนั้นนะผม take เขาจำได้ว่าเป็นประมาณ level easy medium ครับไม่ได้เกินนั้นนะครับ แค่basic to intermediate ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่คาดไม่ได้เลยก็คือโปรเจกต์ครับ คือ ตอนที่เราเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้วก็คุยกับทางทีมmanager หรือ hiring manager ต่างๆเนี่ยครับ เรา conversation ส่วนใหญ่ที่เราสัมภาษณ์เขามันก็จะเริ่มมาจากโปรเจกต์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีโปรเจกต์เยอะนะครับ ตอนนั้นผมก็มีโปรเจกต์มากมายเลยครับที่สามารถที่จะ list ใน resume ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ AI เกี่ยวกับซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยก็สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ทั่วไปนะครับ ก็ list มาเลยนะครับหลายๆอันไม่ว่าจะเป็นผ่าน dissertation ผ่าน side project ที่ทำตอนเวลาว่างนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้ มัน differentiate นะครับ จริงๆแล้วอะที่ผมพูดมาเนี่ยมันมี หลายข้อมาก คือผม take boot camp ผม take master เกี่ยวกับ data science นะครับ ผมทำ LeetCode ทุกวัน ผมมี internship ผมทำโปรเจกต์นะครับ อันเนี้ยผมก็แนะนำนะว่าถ้าคนที่จะอยากจะย้ายมาสายนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยเขาก็ต้องชอบมันจริงๆนะครับ ถึงจะย้ายมานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคงไม่ต้องทำแบบทั้งหมดที่ผมบอกนะครับ ไม่ต้องทำตั้งแต่boot camp จนถึง master อะไรเงี้ยไม่จำเป็นจะต้อง take หมด บางคนผมก็เห็นว่าเขาแค่ทำโปรเจกต์ side project หรือว่า take boot camp นิดๆหน่อยๆนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่จำเป็นจะต้อง full max นะครับ แต่อันนี้ผมอินผมก็เลย take เยอะก็ overachieve ไปนิดนึงนะครับ ก็ จริงๆแล้วอ่ะผมก็แนะนำนะ ถ้าสมมติว่าใครอ่ะ ยังไม่ได้ กำลังคิดเหมือนกันนะครับ ที่อยากจะหางานก็ลองหาโอกาสดูครับ ลองหาทำโปรเจกต์ส่วนตัวให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะมีอะไรพูดในตอนสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ทำ LeetCode เยอะๆนะครับ อันสุดท้ายครับก็จะได้งานไม่ว่าจะเป็นสาย Software Engineer หรือสาย Data Science นะครับ ผลสุดท้ายนะครับจากการที่ผมฝึกฝนมานะครับผมก็สมัครไปทั้งตำแหน่ง Software Engineer แล้วก็ตำแหน่ง Data Scientist นะครับปรากฏผมก็จะได้อยู่หลากหลายที่นะครับทั้งตำแหน่ง Software Engineer Data Scientist AI Engineer ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น ผลตอบรับที่ผมได้นะครับแล้วก็ จริงๆก็คิดว่าทุกคนนะครับก็น่าจะสามารถทำได้นะครับถ้าstart small นะครับแล้วก็ค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีนะครับเกี่ยวกับ application process ในช่วงนี้นะครับก็มีอะไรก็ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้ครับแล้วก็ช่วย like และ subscribe ได้ครับเพื่อได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ